สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนกลับมาเจอกันอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายไปประมาณ สิบเอ็ดล้านปี กลับ กลับมาเปิดด้วยคลิปรถไฟเลย วันนี้ก็ขบวนยาวเหมือนกันนะครับรถไฟจะออกแล้วเดี๋ยวรีบไปก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับ จุดประจำกำลังมาพอดีเลยนะครับ QSY ห้าสองสองห้านะครับ แป๊บนึงนะครับ บูดยาวเลยนะครับ วันนี้ชั้นหนึ่งสองตู้เลยนะครับ ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามาอาจจะใกล้ไปหน่อยนะครับ พอดีอยู่ตรงริมรางตรงนี้พอดีไปแล้วนะครับ ยาวมากวันนี้ ตู้นอนวันนี้น่าจะมีสักประมาณแปดตู้ครับ โอเคไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดต่อครับ